สวัสดีค่ะ คนลัคนาราศีมังกร ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube โหรา95 ดูดวงกับหมอแพนนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงชะตาประจำเดือนเมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของคนลัคนาราศีมังกรนะคะ คนลัคนาราศีมังกรเดือนนี้ดวงชะตาเด่นมากนะคะ แต่ช่วงหลังสงกรานต์จะดีกว่าก่อนสงกรานต์เยอะเลยนะคะ ก่อนสงกรานต์เนี่ยจะทำการงานอะไรก็ยังจะต้องยั้งมือเอาไว้บ้าง ต้องเซฟตัวเองเอาไว้บ้าง จำกัดความเสี่ยงด้านการงานการเงินเอาไว้ก่อน ช่วงสงกรานต์ก็ไปเที่ยวให้ช่ำๆ กลับมาแล้วก็เดินหน้าบุกลุยให้เต็มที่ได้เลยนะคะ ผลสำเร็จจะดีน่าประทับใจ ตั้งแต่ช่วงสงกรานต์เป็นต้นไปเนี่ย พระอาทิตย์จะย้ายเข้าไปรับตำแหน่งมหาอุดอยู่ในภพพันธุ ร่วมราศีกับดาวพฤหัสที่เป็นดาวคู่มิตร และในภพสาสชะก็ยังมีดาวศุกร์เจ้าเรือนกัมมะ ที่ได้ตำแหน่งมหาอุดร่วมกับดาวพุธดาวคู่ธาตุ ทำให้ช่วงหลังสงกรานต์จะมีทั้งดาวคู่มิตรใหญ่และดาวคู่ธาตุใหญ่ ส่งเสริมสนับสนุนดวงชะตานะคะ ก็จะส่งผลให้ดวงชะตาเนี่ยโดดเด่น ดวงผู้อุปถัมภ์ก็จะดีเยี่ยมมากเลยนะคะ เรียกว่ามีคนสนับสนุนทั้งนอกบ้านในบ้าน ดาวพุธกับดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวคู่ธาตุน้ำ มาอยู่ในราศีมีนที่เป็นราศีธาตุน้ำ ได้เกณฑ์อสีติร่วมธาตุ เป็นเกณฑ์ของดวงดาวที่เข้มแข็งมากๆนะคะ เรียกว่าตีไม่แตกทำลายไม่ได้ ทำให้เดือนนี้คนราศีมังกรเนี่ยมีโอกาสที่จะสร้างผลงานใหญ่ ได้งานใหญ่โครงการใหญ่ หรืออาจจะได้ลูกค้าคู่ค้าคู่สัญญารายใหญ่เข้ามานะคะ หรือเป็นการที่ได้งานที่ให้ผลตอบแทนดีมากๆเข้ามา คนค้าคนขายก็จะขายดีเป็นเทน้ำเทท่านะคะ ทำกำไรได้เป็นกอบเป็นกำ ช่วงหลังสงกรานต์เนี่ยเป็นช่วงที่สามารถสร้างชื่อเสียงให้โดดเด่นโด่งดังเป็นวงกว้างได้ และชื่อเสียงที่ดีก็จะนำผลกำไร นำผลตอบแทน นำโอกาสดีทางการงานกลับมาให้คุณนะคะ จัดว่าเป็นช่วงที่ดวงชะตาเนี่ยโดดเด่นมากๆนะคะ ต่อให้ทำน้อยก็ได้ผลสำเร็จดีกว่าปกติ แต่ถ้าใช้ช่วงนี้สร้างผลงานดีๆ ทำผลงานให้โดดเด่น โอกาสที่จะโตแบบก้าวกระโดดก็จะสูงเลยนะคะ เพราะผลงานจะเข้าตาผู้ใหญ่เจ้านาย เข้าตาผู้บริหารง่ายขึ้นด้วยนะคะ เดือนเมษาเนี่ยเป็นเดือนที่เหมาะมากนะคะ ที่จะเสนองานขายงานขออนุมัติงาน จะสอบแข่งขันสอบชิงทุน จะประมูลงานก็จะสำเร็จง่ายนะคะ เป็นช่วงที่จะได้ข้อเสนอดีๆเข้ามา หรือจะไปขอความร่วมไม้ร่วมมือกับใครก็จะง่าย มีคนเต็มใจช่วย เป็นช่วงที่การงานเนี่ยคล่องตัวดีทีเดียวนะคะ แถมเดือนนี้ยังมีโอกาสดีจากญาติพี่น้องคนใกล้ชิด มีปัญหาอะไรติดขัดตรงไหน มีไอเดียอะไรที่อยากจะทำ ปรึกษาญาติผู้ใหญ่ญาติพี่น้องไว้ก่อนเลยนะคะ แล้วจะมีไอเดียดีๆ มีโอกาสดีทางการงาน มีช่องทางได้งานพิเศษ ได้เงินพิเศษ ได้กำไรพิเศษเข้ามาด้วยนะคะ ในเรื่องของการเงิน เดือนเมษายนนี้เป็นเดือนที่ดวงผู้อุปถัมภ์เนี่ยเด่นมากๆอยู่แล้วนะคะ ดวงการเงินก็ดีมากด้วย โอกาสดีทางการงานการเงินเนี่ยจะมีเพียบเลย หยิบจับทำอะไรก็มักจะเอามาสร้างเงินสร้างกำไรได้ไม่ยากนะคะ เป็นเดือนที่มีโอกาสทำกำไรเป็นกอบเป็นกำ แล้วก็มีโอกาสได้งานพิเศษได้กำไรพิเศษเข้ามาด้วยนะคะ เดือนเมษายนนี้ปากหวานไว้ก่อน ใช้อัธยาศัยไมตรีนำหน้า จะคุยการงานอะไร มันก็จะง่ายนะคะ จะขายอะไรก็ง่ายด้วย เดือนเมษายนนี้มีดาวคู่ธาตุใหญ่ คือดาวพุธกับดาวศุกร์ ดาวคู่มหาเสน่ห์ เป็นคู่ดาวที่ส่งเสริมในเรื่องของมนุษยสัมพันธ์อยู่แล้วนะคะ แล้วยังมาอยู่ในภพสหัสชะที่เป็นภพของการสื่อสาร การพูดคุยเจรจา การตกลงเรื่องการงานด้วยนะคะ และรอบนี้ดาวพุธกับดาวศุกร์ยังมาได้เกณฑ์อสีติร่วมธาตุ เป็นเกณฑ์ที่ส่งผลดีมากๆ เรื่องของการคุยงานก็จะยิ่งส่งผลดีขึ้นไปอีกหลายเท่านะคะ ทำให้เดือนนี้จะคุยการงานอะไรกับใคร มันก็จะง่าย จะตกลงกันได้ สำเร็จด้วยดี มีผลตอบแทนที่ดี จะค้าจะขายก็จะมีกำไรเป็นกอบเป็นกำเข้ามานะคะ เดือนนี้ท่านใดอยากจะขายบ้านขายที่ดินทรัพย์สินของตัวเอง มีโครงการที่จะทำอะไรกับทรัพย์สินของตัวเอง จะปล่อยขายปล่อยเช่า ก็จะมีข่าวดีมีคนมาติดต่อด้วยนะคะ เพียงแต่ในเดือนเมษายนนี้ เรื่องของการเงินเนี่ยจะยังไม่นิ่งเท่าที่ควรนะคะ เดือนนี้ดาวอังคารเจ้าเรือนลาภะกับดาวเสาร์ดาวประจำตัวอยู่ในภพการเงิน ทำให้ในด้านรายรับเนี่ยจะดี แล้วก็ออกจะดีมากด้วย เพียงแต่ในด้านรายจ่ายก็ยังประมาทไม่ได้นะคะ เพราะว่าเดือนนี้ราหูเจ้าเรือนการเงิน อยู่ร่วมราศีกับดาวศุกร์ และเวลาดาวคู่นี้มาเจอกัน อาการใช้เงินเยอะเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นได้นะคะ เรื่องของการเงินการลงทุนในเดือนนี้ เรื่องของการเงินการลงทุนในเดือนนี้ มีโอกาสที่จะใช้เงินเกินตัวเกินความจำเป็น แล้วก็มีโอกาสที่จะเกิดความผิดพลาดขึ้นได้นะคะ ดังนั้นก็ขอให้รอบคอบไว้ก่อน เน้นความชัวร์ เน้นความมั่นคงเอาไว้ก่อน แล้วก็อย่าเสี่ยงโดยที่ไม่จำเป็น ระวังงบประมาณจะบานปลายเอาได้ อันนั้นยังเป็นแค่เรื่องเล็กนะคะ ดาวศุกร์ได้ตำแหน่งมหาอุดในภพสหัสชะ อยู่กับราหูอย่างนี้ ถ้าตัดสินใจผิดพลาดขึ้นมา ก็มีโอกาสที่จะเสียเงินก้อนได้นะคะ ดังนั้นก็ขอให้รอบคอบ เรื่องของข้อมูลข่าวสารต่างๆ ขอให้เช็คความถูกต้องให้ดี แล้วก็ตัดสินใจบนพื้นฐานของข้อมูลที่ถูกต้องนะคะ ก็จะช่วยหลีกเลี่ยงเรื่องพวกนี้ได้ นอกจากนี้เดือนนี้ก็ต้องระวังจะมีคนมาหลอกขายฝัน หลอกให้ลงทุน หรืออาจจะได้ข้อมูลข่าวสารที่มันคลาดเคลื่อน แล้วทำให้ตัดสินใจผิดพลาดได้นะคะ แล้วก็ระวังจะมีคนมาชักชวนไปทำเรื่องที่มันไม่ถูกต้องตามทำนองคลองธรรม เรื่องที่มันล่อแหลมต่อศีลธรรมไว้บ้างนะคะ นอกจากนี้ก็ขอให้ระวังพวกแก๊งต้มตุ๋น พวกมิจฉาชีพในรูปแบบต่างๆเอาไว้บ้างนะคะ ในส่วนของโชคลาภเดือนเมษายนนี้โชคลาภเด่นนะคะ การงานก็มีลาภใหญ่ เป็นโชคลาภจากคนจากการงาน การมีผู้อุปถัมภ์สนับสนุนเป็นหลักเลยนะคะ เพียงแต่เดือนนี้การเงินยังไม่นิ่ง เรื่องของการเสี่ยงโชค เดือนนี้ลุ้นได้นะคะ แต่อย่าเน้นมากเกินไป เอาแค่พองามเพื่อความสนุกสนานดีกว่า ส่วนในเรื่องของสุขภาพและเรื่องที่ต้องระวัง ตลอดทั้งเดือนก็ขอให้ระวังอุบัติเหตุจากรถยนต์ การเดินทาง หลีกเลี่ยงการเมาแล้วขับกันให้มากๆด้วยนะคะ แล้วก็ขอให้ระวังอุบัติเหตุจากไฟไฟฟ้ากันบ้าง ช่วงครึ่งเดือนแรกระวังโรคจากความร้อน ความเครียด ภูมิแพ้ คออักเสบ หลีกเลี่ยงสถานที่ที่แดดแรงนะคะ หลีกเลี่ยงการอยู่กลางแดดจัดเป็นเวลานาน ระวังจะเป็นลมแดดกันได้ แล้วก็ท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับน้ำ อยู่ใกล้แหล่งน้ำ หรือมีโปรแกรมที่จะไปเที่ยวน้ำตกแม่น้ำทะเล ก็ขอให้รอบคอบระมัดระวัง เน้นเรื่องความปลอดภัยกันไว้ก่อนนะคะ ส่วนในเรื่องของความรัก คนราศีมังกรเดือนนี้เสน่ห์แรงนะคะ มีดาวศุกร์กับดาวพุธ ดาวคู่มหาเสน่ห์อยู่ในภพศาสชะที่เป็นภพของสังคม ทำให้เดือนนี้ใครเห็นก็อยากจะคุยด้วย อยากจะทำความรู้จักนะคะ สำหรับคนไม่โสด ก่อนสงกรานต์ ถ้าคุณเป็นคน friendly มนุษยสัมพันธ์ดี ก็ขอให้ดูแลความสัมพันธ์กับคนที่บ้านให้ดีด้วยนะคะ ระวังคนที่บ้านจะเข้าใจผิดเอาได้ เดือนนี้ขอให้เน้นความเป็นครอบครัว เน้นความเป็นเพื่อน เป็นคู่คิด แล้วบรรยากาศในบ้านมันก็จะดีนะคะ แต่ถ้าจะให้ดีขึ้นไปอีกก็ชวนกันไปเที่ยวบ้าง ทำกิจกรรมที่มันเสริมสร้างความสัมพันธ์บ้าง บรรยากาศในบ้านมันก็จะดียิ่งขึ้นนะคะ แล้วการงานการเงินเนี่ยมันก็จะดีตามไปด้วย ส่วนในเรื่องของการเงินขอให้คุยให้ปรึกษากันให้ดีนะคะ ระวังจะมีปัญหากันได้ และเดือนนี้ก็ขอให้ระวังเอาไว้บ้าง อาจจะมีคนมายุแย่ให้ความสัมพันธ์แตกแยก หรืออาจจะมีมือที่สามเข้ามาได้นะคะ ระวังกันไว้บ้างก็จะดี ส่วนคนโสด เดือนเมษายนนี้เสน่ห์แรงทีเดียวนะคะ ใครๆก็อยากคุยด้วย เพียงแต่ช่วงก่อนสงกรานต์เนี่ยอยากให้เน้นเรื่องการงานก่อนจะรุ่งกว่ามากๆ ช่วงครึ่งเดือนแรกถ้าเน้นเรื่องความรัก ชีวิตจะค่อนข้างวุ่นวายนะคะ การเงินก็จะไม่รุ่งเท่าที่ควรด้วย หลังสงกรานต์ดวงชะตาเนี่ยเด่นกว่าช่วงครึ่งเดือนแรก จะหันมาเน้นเรื่องความรักด้วย ก็จะช่วยเติมความสดใสเพิ่มสีสันให้กับชีวิตนะคะ เพียงแต่ขอให้ balance ให้ดีระหว่างเรื่องของการงาน การเงินและความรัก ชีวิตก็จะดีมากๆเลย ตอนนี้แพนรับดูดวงส่วนตัวแล้วนะคะ ถ้าอยากเช็คดวงชะตาตามวันเวลาเกิดที่แม่นยำและเฉพาะเจาะจงของตัวคุณเอง สามารถแอดไลน์ ไอ ดี ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้มาได้เลยนะคะ แอส ไอ เก้าเก้าสอง ยู ที เค ซี วาย หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ตามที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอมาเลยก็ได้นะคะ ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดี เป็นปีที่ประสบความสำเร็จของทุกท่านนะคะ ขอให้ร่ำรวยเงินทอง ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน มีความสุขกายสุขใจ ปลอดโรคปลอดภัยในทุกที่ทุกสถานทุกกาลทุกเมื่อ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บุญรักษาค่ะ